งานมาโชว์นิดนึง ตัวนี้ลูกค้ามีมาเปิดนะ รายการก็จะมีชุดว่ายน้ำด้วยที่อยู่ตรงหน้านี้เลย มีงานเชิ้ตคอตตอนชายนะคะ ลูกค้าขางานงานฟลีซวันนี้ก็จะเอามาเปิดด้วยล็อตใหม่เพิ่งลงเลย แล้วก็จะเป็นเสื้อคลุมผ่าหน้า เก้าศูนย์ห้า เอ นะคะ ลูกค้าขาแล้วก็มีอะไรอีกอะคอเต่าก็มี แล้วก็งานแจ็คเก็ตวูนะคะ เค ดับเบิลยู อี หนึ่งสองสองห้า เอ นะคะ ลูกค้าค่ะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ อ่ะ มาเดี๋ยวระหว่างนี้ลูกค้าขอเริ่มเลยละกันนะมาแบบว่ารวดเร็วนิดนึงนะ ขออนุญาตเริ่มเปิดรีวิวเลย ตัวแรกเป็น เค ดับเบิลยู อี แปดสองหก นะคะ ลูกค้าขา เค ดับเบิลยู อี แปดสองหก เป็นงานชุดว่ายน้ำนะ งานงานเขาก็จะออกประมาณไหนเดี๋ยวลูกค้ารอติดตามดูพร้อมกันเลย เอ้ย แปดศูนย์ห้า ใช่พูดผิด ขอโทษด้วย แปดศูนย์ห้า เค ดับเบิลยู อี แปดศูนย์ห้า นะคะ ลูกค้าขา อุ้ยอันนี้เขามาแบบเป็นเซตแน่เลยอะ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะนะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะ นี่ อ๋อเขามาเป็นแบบว่า one piece อะไรอย่างนี้ แล้วก็เป็นงานผ้าผูกมานะคะ ลูกค้าขา ตัวนี้ก็คือบอกเลยว่าลูกค้าต้องไปลุ้นกันในกระสอบนะ มันก็จะคละแบบไปเลยนะคะ ลูกค้าขา เดี๋ยวรอแอดมินหลังบ้านปักหมุดราคามาให้อีกทีหนึ่งนะ รอปักหมุดราคามาให้อีกทีนึงอุ้ยเดี๋ยวขอคัดไว้ก่อน แยกไว้ก่อน ใช่ สวยจ้ายังไม่ทันโชว์เลย ชมสวยแล้ว เนี่ย
ตรงอย่างนี้ใช่ไหม อุ้ย
อุ้ย
งาน leader
เออ ลองโชว์เลย โชว์เลยเนี่ย มันเป็นแบบว่างานแบบเซ็กซี่ โชว์ งานบลา งานชุด งานเซต อะไรแบบนี้ลูกค้าก็คือต้องลุ้นกันในกระสอบเลยนะ ตัวนี้ อุ้ยอันนี้นี่มาเป็นเซตอีกแล้ว เขาก็ผูกมาให้เลย ใช่ เป็นเสื้อกับเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นบลาบนบลาล่างนะคะ ลูกค้าขาเขาผูกมาให้เป็นเซตแบบนี้เลยนะ ลุ้นงาน bodysuit ได้ ลูกค้าขา bodysuit เอ่อ พวกแบบว่า one piece two piece อะไรอย่างนี้นะคะ นี่ งานอันนี้ของกีฬาด้วยเป็นแบรนด์ของ ASICS ค่ะ ASICS มาลูกค้าเดี๋ยวขออนุญาตเช็คของแป๊บหนึ่งนะ ตัวนี้ แปดศูนย์ห้า เนาะ ชุดว่ายน้ำเป็นงานน้ำหนัก สี่สิบห้า กิโลราคาอยู่ที่ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นลูกค้าค่ะ สามพันแปดร้อย บาทเท่านั้นแล้วลูกรีวิวนะ ถ้าลูกค้าสนใจจะ ซี เอฟ กระสอบรีวิวนะ ส่วนลดหนูแจกเพิ่มไปเลย ห้าร้อย บาท วิเพลงมันอะ ส่วนลดเพิ่ม ห้าร้อย บาท อุ้ยอันนี้น่ารักมากเลย และด้านหลังก็คือแบบเว้าโชว์แบบนี้ลูกค้า เว้าโชว์แบบนี้เลย เดี๋ยวรอแอดมินแจ้งรหัส ซี เอฟ อีกทีหนึ่งนะ รอแจ้งรหัส ซี เอฟ อีกทีหนึ่ง โอเคค่ะ ใครที่ดูอยู่นะคะ ลูกค้าค่ะ ตัวนี้ราคา สามพันแปดร้อย รีวิวลดเพิ่ม ห้าร้อย บาทนะลูกค้า เหลือเพียง สามพันสามร้อย บาทเท่านั้น ถ้าใครจะรับลูกรีวิวลูกค้าสามารถ ซี เอฟ พิมพ์มาเป็นรหัส แปดศูนย์ห้า ได้เลย แปดศูนย์ห้า ได้เลย ได้รับกระสอบรีวิวไปเลยนะคะ ลูกค้าขา ตัวนี้จำนวนชิ้นเยอะนะ เดี๋ยวขออนุญาตโกยลงไปด้านล่างนิดนึง อ่ะให้น้องคัดขึ้นมา โกยลงไปหน่อย สีสันดีนะลูกค้างานชุดว่ายน้ำตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมากเลยนะเนี่ยงาน one piece two piece ก็คือมีค้าปนกันไปในกระสอบนี้เลย ลูกค้าสามารถเอาไปลุ้นกันได้เลยนะใครที่แบบว่าชอบแบบไหนนะลูกค้าไปคัดแยกขายได้เลยนะน่ารักมากเลยใครจะ F รีวิวพิมพ์แปดศูนย์ห้ามาได้เลยนะแปดศูนย์ห้าตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นนะลูกค้าขา งานญี่ปุ่นอุ้ยอันนี้นี่มีแต่งอารมณ์อะไรอะไรแบบนี้เขาก็มีติดมาอุ้ยหรือว่าเป็นงานเซตอะ บางทีเขาก็ผูกกันมานะลูกค้าเขาเหมือนผูกจับเซตมาให้แล้วอะ เนี่ยเอาขอขอไม่แกะละกันอันนี้น่าจะเป็นงานแบบว่าเป็นอะไร แต่งมานะคะลูกค้าขางานน่ารักน่ารักเลยแล้วก็ตัวนี้มันจะมีติดของงานเด็กติดไปด้วยนะ งานชุดว่ายน้ำเขาจะมีติดงานเด็กไปด้วยนะแต่ว่าอ่ามากน้อยก็ต้องไปลุ้นนะแต่ปกติแล้วตัวนี้ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะลูกค้าขาเนี่ยใครจะรับรีวิวนะส่วนลดหนูแจกเพิ่มเลยห้าร้อยบาทต้องบอกว่าช่วงเนี้ยเหมาะมากเอาไปขายนะลูกค้าช่วงนี้คือชุดว่ายน้ำออกดีมากเนี่ยมาเป็นเซตอีกแล้ว เขาผูกมาแบบนี้เลยเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดู แกะให้ดูทรงดูตัวอย่างดูแบบกันนิดนึง อ่ะโชว์โชว์บาร์ล่างให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะโชว์บาร์บน อ้าวติดเชือกพันกันอยู่ เขาเขาต้องบอกว่าเขาผูกมาให้เป็นเซตเลยลูกค้า
อาดิดาสครับ
อ่าดีดาร์ค่ะ ไงแบรนด์มีออกนะลูกค้าชุดว่ายน้ำตัวนี้นี่โชว์คู่กัน ให้ดูเลยลูกค้าเห็นไหมเขามีเป็นแบบเป็นเซตมาให้ด้วยนะลูกค้าเอาไปจับเซตกันได้เลยมีงานแบบเซตงานแบบว่า one piece two piece ค่ะรวมกันมาในกระสอบเลยนะแบรนด์กีฬาแบรนด์กีฬาก็คือมีติดมาให้รู้เลยเนี่ยมาอีกแล้วงานเซต งานเซตมาอีกแล้ว เฮ้ยเซตทั้งนั้นเลยอ่ะ เนี่ยเซตเยอะนะลูกค้าใครที่ชอบแบบว่า อยากเอาไปลุ้นนะเอาไปลุ้นคัดงานเซตได้ตัวนี้ได้เลยงานเซตก็คือทำราคาได้ เดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูโชว์ให้หน่อย โชว์สองชิ้นให้ดูหน่อยให้ลูกค้าดูทรง ให้ดูเลย
เขาปลูกมาให้เลย
ใช่ข้อดีคือเขาผูกงานมาให้เลยลูกค้าแทบจะไม่ต้องไปแบบว่าไปนั่งคัดเองอะไรเองแล้วนะลูกค้าคือบางทีมันก็อาจจะมีแหละที่แบบหลุดๆกันไปบ้างนะแต่ว่าโอ้โห อันนี้คือมาแบบ เซ็ตให้แล้วเอ้ยสวยมากสีชมพูตัวนี้
เวลาผูกมาเป็นคู่อย่างเงี้ยลูกค้าข้อดีคือลูกค้าทำราคาได้ ถ้ามันเป็นเซตมา
ใช่
ลูกค้าจับราคาได้
ใช่ จับราคาได้เลยลูกค้า
ถ้ามาออกมาเป็นเซตแบบนี้ลูกค้าเล่นได้เลย
เนี่ยน่ารักมาก
ตามทุนไว
น่ารักมาก ตัวนี้เรื่องตำหนิมันก็อาจจะมีเรื่องของยางนะคะลูกค้าขางานชุดว่ายน้ำก็อาจจะมีตำหนิเรื่องยางตายอะไรอย่างเงี้ยติดไปบ้างนะคะลูกค้าขาแต่ว่าเล็กน้อยนะก็จะไม่ได้แบบว่าโอ้โหเกินเกินครึ่งเกินเวอร์อะไรขนาดนั้นนะลูกค้ามันต้องมีติดไปบ้างเนาะสำหรับงานมือสองนี่งานบาร์อุ้ยอันนี้ก็เป็นเซตอีกแล้วได้เซตเยอะมากเลยอะลูกค้ากระสอบรีวิวออกเซตเยอะนะ ใครอยากได้รีวิวนะได้ส่วนลดด้วยแล้วก็เห็นงานแล้วนะว่าได้เซตออกไปค่อนข้างดีเลยใครอยากได้รีวิว ซี เอฟ มาได้เลยลูกค้าขาพิมพ์แปดศูนย์ห้ามาได้เนี่ย one piece two piece ค่ะปนไปไม่ว่าจะเป็นแบบว่างานเกาะอกงานคล้องคองานสายเดี่ยวนะคะ ลูกค้าขาก็คือคะรวมมาเลย บาร์บนบาร์ล่างปนมา บางอันที่ไม่ได้เป็นเซ็ตลูกค้าที่ไม่ได้มัดมัดมา ลูกค้าก็สามารถไปอ่าไปดูอีกทีได้นะ ในกระสอบบางทีมันอาจจะกระจายแยกกันมา แต่ส่วนใหญ่อะที่เจอนะเขาจะมัดมาให้ สวยมากเลยอะขอโชว์แบบอยากให้ลูกค้าเห็นแบบว่าเป็นทรงแบบ ชัดๆอะแต่เขามัดมาแกะยากจัง อ่ะเนี่ยก็เป็นบาร์บนบาร์ล่างมา สวยด้วยลูกค้า บาร์บนบาร์ล่างมาเลย เนี่ยเขาจับมาให้ทางนั้นเลยนะ ส่วนใหญ่ ขออนุญาต
มาเป็นเซตทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ สวยๆเลยลูกค้า ตัวนี้บอกเลยงานญี่ปุ่นชุดว่ายน้ำตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ขายดีมาก อันนี้เขาติดยังไงเอ่ย อ่ะ ได้แล้ว วานจับให้หน่อย โชว์แบบเสร็จให้ลูกค้าดูหน่อย ให้ลูกค้าดูเลย นี่ สวยมาก และสีสันแบบดีมากอะ่ะ ตัวนี้ ต้องแยกแบบว่าต้องแยกออกมาโชว์ให้ลูกค้าเห็นด้วยนะ บางทีมันพันกันอยู่ ไม่เห็นทรงเนาะ Converse จ้า เนี่ยแบรนด์กีฬาก็มีออกนะลูกค้า งานบงงานแบรนด์มีออกนี่ให้ดู สวยอะ่ะ ตัวนี้ เพื่อ
คือมันเหมือนไม่มีตัวเดี่ยวๆเลยมันเป็นเซตมาหมดเลยลูกค้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวเนี้ย
ถ้าเป็นอย่างเงี้ยน่าจะเซตทั้งหมด
เซ็ตเยอะมาก เยอะมากๆใช่ค่ะ
ที่จะไม่เป็นเซตก็คือเป็นวันพีซ
ที่ไม่เป็นเซ็ตคือจะเป็นตัว one piece มาเลยนะคะ ลูกค้าขาแต่ว่าตัวที่เป็นแบบว่าบาร์บนบาร์ล่างเนี่ยส่วนใหญ่คือเขาจับเซ็ตมาให้ทางนั้นเลยนะ อันนี้ก็แบบว่าแยกออกมาให้ดูเป็นชิ้นๆบ้าง เนี่ย อันนี้ก็เซ็ต มาเป็นเซตอีกแล้วลูกค้า ใครอยากได้แบบเน้นทำกำไรได้ขายทำราคาได้นะคะ ลูกค้าขาตัวนี้ได้เลย โชว์ให้เห็นเลยว่าโอ้โหหยิบมาจากกระสอบคืองานเป็นเซตทั้งนั้นเลย เนี่ยมาอีกแล้วแบบเซต อ่ะถือบาร์ล่างให้พี่หน่อย ให้ดูอีกมาอีกเซตมาอีกลูกค้าจำนวนนะบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะนะอันเนี้ย ได้แบบ ประมาณหกเจ็ดร้อยชิ้นได้ไหมถึงไหม ถ้านับเป็นชิ้นนะลูกค้านับเป็นชิ้นนะได้อยู่นะแต่ว่าอ่าเซตอะไรพวกนี้ลูกค้าก็อาจจะต้องเอาไปลุ้นเอาไปจับกันอีกทีนะคะแล้วแต่กระสอบด้วยนะจริงๆแล้วอ่ะตัวนี้มันไม่ได้แบบว่าเป็นเป็นเซตล้วนทั้งกระสอบอะไรอย่างนี้นะลูกค้ามันแล้วแต่กระสอบนะลูกค้าต้องลุ้นแต่ว่ากระสอบรีวิวบอกเลยว่าโอ้โหเซตออกเวอร์มาก นี่งานแบบว่า one piece สวยๆแหวกหลังลูกค้า คล้องคอแหวกหลัง สวยๆทั้งนั้นเลยนี่โทนสีอย่างนี้เป็นแบบกระโปรงเป็นแบบอ่ากางเกงชั้นในเป็นบราล่างอะไรพวกนี้ก็คือเขาก็จะคะแบบคะทรงปนกันไปเลยนะลูกค้าค่ะ Lacoste ค่ะ
มีแก้ไขราคาค่ะ ตัวนี้จัดโปรอยู่ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นเดี๋ยว
อ้าวโอเคโอเค
ถูกลงกว่าเดิมอีก
มีหลังบ้านแจ้งมาว่าตัวนี้จัดโปรลูกค้าขาขออภัยด้วยจัดโปรอยู่นะตอนแรกแจ้งไปเนาะราคา สามพันแปดร้อย จัดโปรอยู่ตอนแรก สามพันแปดร้อย ว่าถูกแล้วจัดโปรอยู่ สองพันเก้าร้อย บาทลูกค้าขาสี่สิบห้ากิโลจัดโปร สองพันเก้าร้อย บาทและรีวิวหนูลดเพิ่มห้าร้อยพี่เอาไปเลยในราคา สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นจ้าคุ้มมาก สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะสำหรับลูกรีวิว สำหรับลูกรีวิวลูกค้าขาใครจะรับพิมพ์แปดศูนย์ห้ามาได้เลยได้เซ็ตออกเยอะมากลูกค้ายังไงก็ทำกำไรได้ใครที่อยู่ในกลุ่มตามแบบว่าพวกแอปแต่ละเอ่อแอปฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบแบบว่าตามหากันนะในกลุ่มอะลูกค้า เขาจะมีกลุ่มแบบว่าซื้อขายชุดว่ายน้ำนะใครจะรับนะลูกค้ารีวิวเหลือ
ฮะ ไม่ได้ทำ
สองพันสี่ร้อย บาท สองพันสี่ร้อย บาทพิมพ์แปดศูนย์ห้ามาเลยอู้สีชมพูดำอันนี้สวยจัง สวยจังเดี๋ยวฉันขอแยกก่อนคืออยากแยกงานออกมาให้ลูกค้าเห็นทรงพอมันอยู่กันเป็นก้อนแล้วมันมองไม่ค่อยเห็นเนาะ ฝากถืออันนี้ให้พี่หน่อย มา แปดศูนย์ห้า สวยมาก สวยมากค่ะบอกเลย
เสมอหูเลย
เสมอหูเลย <laughs> แม่บอกเสมอหูเลยเนี่ยลูกค้าใครจะรับนะคะตัวนี้ปกติราคา สามพันแปดร้อย บาทรีวิวเอ้ยต้องบอกว่าจัดโปรอยู่ สองพันเก้าร้อย นะไม่ว่าจะลูกรีวิวหรือลูกใหม่นะราคาโปร สองพันเก้าร้อย แต่รีวิวหนูลดเพิ่มให้พี่ไปอีกห้าร้อยบาทพี่เอาไปในราคา สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นค่ะ สวยๆเลยงานสวยๆเลยเนี่ยตัวนี้เป็นอีกตัวที่ขายดีมาก ขายดีมากสต็อกมีอยู่ไม่ถึงสิบลูกนะ ลูกค้าสต็อกมีอยู่ไม่ถึงสิบลูกใครจะรับนะใครใครดูรีวิวแล้วแบบว่าว้าวอ่ะเห็นแล้วแบบโอ้โหรีวิวคุ้มมาก เนี่ยแล้วตัวที่เป็นเซ็ตนะลูกค้าต้องบอกเลยว่างานเขายังสภาพดีอยู่เลยถือให้พี่หน่อย งานเขายังสภาพดีเลยใช่มาเป็นคู่แบบนี้เลย
มาเป็นคู่เลยลูกค้า
ให้ดู งานแบบว่าคล้องคอแม้กระทั่งแบบตัวล็อกด้านหลังเขาก็คือยังอยู่สภาพดีหมดเลยเว้ยอันนี้ฝ่อมากอ่ะ อันนี้ฝ่อมากลูกค้า บอกเลยว่าสวย ตำหนิยางตายยางเสียเจอน้อยอยู่นะที่เปิดมาลูกนี้เจอน้อยอยู่แทบไม่เจอเลยเจอไม่กี่ตัวเอง เนี่ย เซ็ตสวยๆอย่างนั้นเลยอุ้ยอันนี้เป็นของอะไรอ่ะแบรนด์มาแล้วค่ะนี่ของ L ค่ะ สวยมากของ L ค่ะซูมให้ดูหน่อย งานเซ็ตสีสวย สีสันดีเวอร์ลูกค้าเนี่ย งานมาเป็นเซตอีกแล้วออกเซตคือมากกว่ายี่สิบเซตแล้วลูกค้าบอกเลยว่ามากกว่ายี่สิบเซตแล้วที่โชว์มาเนี่ยส่วนใหญ่จับมาก็คือเป็นเซตกันแทบทั้งนั้นเลย
ถามว่างานของ
อันนี้เป็นงานของญี่ปุ่นค่ะพี่ขางานของญี่ปุ่นเลยนะเค
เคดับเบิลยูอีค่ะ
ดับเบิลยูอี จ้ะงานป้าย เค ดับเบิลยู อี นะงานญี่ปุ่นเลยพี่ชุดว่ายน้ำ
เหลือสองพันสี่เท่านั้นพี่
สวยๆเลย ใช่
ห้าสิบกิโล
คุ้มๆเลยและเซ็ตออกดีเวอร์
ได้ทั้ง one piece two piece แล้วแบบว่า two piece เป็นงานเซ็ตทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ย ดูดิ เป็นกางเกงเป็นชุด
โอ้โหเนี่ยบางทีมาแบบสามชิ้นนี่คุ้มใหญ่เลยนะลูกค้า
เขาจับคู่มาให้เลยโรงงานอ่ะ
เนี่ย ลดนะเฮ้ยอันนี้ก็สวย
มิกกี้ครับ
นี่มีมิกกี้เนี่ยของเด็กเขาก็จะมีติดปนไปด้วยนะคะลูกค้าค่ะ
ดิสนีย์ collab กับเอชแอนด์เอ็ม
งานเด็กก็จะมีปนไป เนี่ยลายสวยๆแบบนี้โอ้โหอันนี้เป้าเขายังแบบว่ายังไม่แกะเลยอะลูกค้า เหมือนยังไม่ใส่อะยังแปะอยู่เลยนะเป้าเขาอะลูกค้า ตัวนี้นะลูกค้า ราคาดีมาก สองพันเก้าร้อย รีวิวเหลือ สองพันสี่ร้อย นะถ้าพี่จะรับอยากได้นะอยากได้ลูกรีวิวนะเซ็ตเยอะๆแบบนี้นะพิมพ์มาเลยแปดศูนย์ห้า แปดศูนย์ห้าพี่เอารีวิวไปเลยรายการรีวิววันนี้มีหลายรายการเลยนะลูกค้าขาโอ้โหหนูเอากระทั่งงานหนาวอ่ะเป็นไงท้าปะ ต้องบอกเลยท้าอากาศมากหนูเอากระทั่งงานหนาวมาเปิดให้พี่ดูเลยนะเพราะว่ามันมีตัวฟรีที่ขายดีของ เค ดับเบิลยู อี อยู่ด้วย ตัวขายดีเลย ของมาแล้วก็จะมาเปิดให้ดูกัน
มีกางเกงด้วยใช่ไหม
โอ้โห
เนี่ยลูกค้าดู
สวยสวย เนี่ยสองชิ้น มาแบบเป็นกางเกงแล้วก็เป็นเสื้อแบบนี้อ่ะ เนี่ยลูกค้าเห็นไหมคุ้มมากแบบนี้คุ้มมากเลยเดี๋ยวหนูจับเซ็ตกลับไปให้ด้วยลูกค้ากลัวลูกค้าไปหายาก
อุ้ยดูตัวนี้ดิสามชิ้น
คุ้มมาก เวอร์สองชิ้นว่าเวอร์แล้วสามชิ้นเวอร์กว่าลูกค้ามาแบบคุ้มเวอร์ นะตัวนี้ต้นทุนพี่เอาไปเฉลี่ยได้เลยโอ้โหตกต้นทุนตัวละกี่บาทเอง
ถึงว่าทำไมลูกค้าชอบรหัสนี้
สามชิ้น ใช่ปกติจะมีลูกค้าที่เล่นประจำอยู่แล้วนะเขาจะมาทีแบบสี่ลูกห้าลูกเงี้ยลูกค้าบางคนก็มาเป็นสิบเลยเนี่ยวันนี้หนูได้แบบมีโอกาสเอามาเปิดรีวิวอยากแกะออกมาให้ดูนะแต่ว่ามันพันกันเยอะมากเลยอะแล้วทรงมันสวยมากเลยให้ดูบาร์ก่อนเอากับหัวกับหางให้ดูด้วย
เขาจับเซตมาให้
มันผูกกันอยู่ลูกค้า สวยๆทั้งนั้นเลย เซ็ตดีๆทั้งนั้นเนี่ยงานเซ็ตอีกแล้ว เซ็ตสวยๆทั้งนั้น
เอสครับ
จัดได้เลย เอ สี่ ค่ะ แบรนด์มา นี่วันพีซ น่ารักน่ารักเลยสวยมากลูกค้าขาใครที่เล่นอยู่แล้วนะถ้าเกิดเพิ่งมาเห็นไลฟ์นะพี่ขาโอ้โห จัดได้นะลูกค้าจะเสียดายนะเพราะว่าถ้าคนเล่นประจำจะรู้เลยว่าแบบ ปกติมันต้องลุ้นนะเนาะลูกรีวิวลูกนี้ต้องบอกเลยว่านี่อันนี้เป็นเสื้อก็เป็นกางเกงด้านในนะ เห็นไหมมีกางเกงติดไปด้วย คือลูกค้าจะรู้เลยว่ามันต้องลุ้นแต่ว่ากระสอบเนี้ยยอมรับเลยว่าโอ้โหออกเซ็ตดีนะ งานออกเซ็ตดีงานคล้องคอ งานแบบว่าโอ้โหแต่งอะไรอะไรแบบเนี้ยก็คือมีปนมาหมดเลยในกระสอบนี้ สวยๆตรงนั้นเลยนี่มาอีกแล้วแบบเซ็ต อุ้ยเซ็ตเยอะมากลูกค้า ตอนแรกบอกยี่หนูว่าเผลอๆถึงสามสิบแล้วเนี่ยถึงสามสิบเซตแล้วราคานะคะลูกค้าค่ะกระสอบใหม่อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะจัดโปรอยู่ส่วนลูกรีวิวนะคะ สองพันเก้าร้อย ลบห้าร้อยเหลือ สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะถ้าใครจะรับรีวิวพิมพ์แปดศูนย์ห้าได้เลยค่ะพี่ขาแปดศูนย์ห้าพิมพ์มาได้เลยนะตัวนี้คุ้มหนูบอกเลย สองพันสี่ร้อย หนูคำนวณให้พี่สักครู่หนึ่งหนูตีแค่แบบว่า แค่ห้าร้อย ห้าร้อยชิ้นละกัน นับเป็นชิ้นนะคะพี่ ห้าร้อยชิ้นตกประมาณโอ้โหต้นทุนยังไม่ถึงสิบบาทแค่ห้าบาทเองลูกค้าต้นทุนแค่ห้าบาทเองตีไปสักสิบบาทยังไงพี่ก็ขายทำราคาได้นะถ้าลงกลุ่มเนี้ยบางคนเขาก็ขายแบบเน้นขายง่ายขายไวห้าสิบร้อยอะไรอย่างเงี้ยได้เลยลูกค้าขา ตัวนี้นะแปดศูนย์ห้าราคาโปร สองพันเก้าร้อย ลูกรีวิวนะลดห้าร้อยเหลือ สองพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นอันนี้พาไงนะ
มีทรงกางเกงแบบนี้ด้วย
นี่โอ้โหทรงกางเกงเอ้ยเก๋นะเป็นงานแบบว่าตัวยาวลูกค้าทรงกางเกงสวยนะฝออยู่ นี่ เข้ารูปฝอๆเลยนะลูกค้าขางานสี่สิบห้ากิโลจำนวนชิ้นก็ประมาณห้าร้อยได้นะห้าร้อยได้เลยเนี่ย งาน one piece two piece ก็คือลูกค้าต้องลุ้นนะ ไปลุ้นได้เลยอันไหนออกมาออกน้อยอุ้ยอันนี้มาแบบสามชิ้นอีกแล้ว มีทั้งบาร์มีทั้ง one piece อ๋อเขาเป็นเสื้อไม่ใช่เสื้อสวมแล้วก็เป็นบาร์ล่างนะคะลูกค้าขาสามชิ้นยิ่งคุ้มเลย ไม่ต้องพูดถึงเลยลูกค้าขาใครที่ดูแล้วชอบนะไม่อยากไปลุ้นลูกใหม่เพราะว่าลูกใหม่ไม่รู้จะได้เซ็ตเยอะเท่านี้ไหมลูกค้า ถืออันนี้พี่หน่อยไม่รู้ลูกใหม่จะได้เซ็ตเยอะเท่านี้ไหมมาเอาลูกนี้ไปเลย มาเอาลูกนี้ไปก่อนเลยนี่ ให้ดูได้ น่ารักมากน่ารักมากโอเคลูกค้าโชว์กันลืมขึ้นไม้ไม่ได้ขึ้นราวไม่ได้ อ่ะให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับ เค ดับเบิลยู อี แปดศูนย์ห้า นะคะลูกค้าขา เค ดับเบิลยู อี แปดศูนย์ห้า เดี๋ยวให้น้องคะถ่ายรีวิวได้ รับกระสอบใหม่หนึ่งค่ะกระสอบใหม่พี่พิมพ์อ่า เค แปดศูนย์ห้า เนาะกระสอบใหม่พิมพ์ ถ้ารับลูกใหม่พิมพ์ เค แปดศูนย์ห้า มาให้หนูหน่อยเดี๋ยวระบบดูดให้เลย
หึ
พิมพ์มาให้หนูหน่อยนะคะพี่ชื่ออะไรนะพี่อำไพเนาะพี่อำไพ
เกม อ๋อ
พี่พิมพ์ให้หนูหน่อยเคแปดศูนย์ห้า
<laughs> อ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อย